สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมน้ำเต้าปูปลานะคะ ทุกคนค่ะ มาเดี๋ยวปรับเบ็ดกันก่อนนะวันนี้ เล่นเท่าไหร่ดี 30 เหมือนเดิมแล้วกันเนาะทุกคน เดี๋ยวหมุนไปเลยนะคะ 30 ที หมุน auto นะคะ auto <laughs> มาดู ยังไงน้ำเต้า ได้มา 5,700 นะคะทุกคน โอ้โห นี่ขนาดหมุนแรกนะ หมุนแรกก็เอาเรื่องเลย ตื้อดึง ตื้อดึง ตึงตึง ตื้อดึง สวยมาก ไหลไปเลยแม่รัวๆ อย่าหยุดยั้ง <laughs> ไปต่อฮะ จ๋วย นั่นแหละ โห ทุกคนไหลดีเหมือนเดิมเลย น้ำเต้า ดีมาก ทำดีมากน้ำเต้า <laughs> ทุกคนดูดิ โอ้โห เกินไปมากนะคะ ได้มา 2,900 อ่ะทุกคน เกือบ 3,000 น่ะ กีมีโนโตะมาก อุ้ย น้ำเต้าน่ารัก โอ้โห ได้มาเท่าไหร่คะเมื่อกี้ 800 นะคะทุกคนค่ะ มาลุ้นต่อ ลุ้นต่อ อุ๊ย free game free game เรียบร้อยทุกคน free game เข้า อย่างนี้ก็สวยเลย อย่างนี้สวยแน่นอนทุกคน <laughs> มาลุ้นกัน นั่นแหละดี สวย กุ้งมา กุ้งมา กุ้งมาช่องแรก สวยมาก โอเคทุกคนดีมาก น้ำเต้าทำดีมาก <laughs> ไก่มาช่องแรกหน่อย ไก่ น้องไก่ไม่มานะ ดี ไหลไปเลยค่ะ ไหลแบบว่าไม่ต้องเกรงใจใคร ไหลไปเลย <laughs> ไหลไปรัวๆเลย อ่ะสวยมาก สุดยอดมากครับ หมดแล้ว หมดแล้วทุกคน หมดแล้ว <laughs> ได้มาทั้งหมดเท่าไหร่คะ 1,437 นะทุกคน มา ได้อยู่ ได้อยู่ เบ็ด30 เอาดีๆ เข้าซ้ำเหรอ ถามจริง มีจริงเหรอ โอ้ ทุกคน มีอยู่จริง ฟรีเกม ฟรีในฟรี ไม่ใช่ฟรีในฟรีสิ แบบว่าเข้าซ้ำรอบสอง เกินปุยมุ้ยเนี่ย โอเคดี น้ำเต้ามา เออน้ำเต้าไม่มาให้หน่อยเหรอ กุ้ง กุ้งก็ไม่มาให้หน่อยเหรอ <laughs> โอ้ my god มาลุ้นต่อ ชีวิตเราต้องสู้นะคะ สวยงาม โอเค ลุ้นต่อ อู้ ดี ตอนนี้หมุนไป9หมุนแล้วนะทุกคน แจ่มมากเลย หมุนแบบอย่างต่อเนื่อง โอเค ได้มาอีก972นะคะทุกคน มาลุ้นต่อ เรายังพอมีหวัง สวย ปลาลงมาสิปลา เฮ้ย ปลาไม่ทำงานเลย14หมุนแล้วทุกคน มาหมุนสุดท้าย จะมาให้ไหม โอเค หมด <laughs> ได้มาเท่าไหร่ หุยทุกคน 3,200 โอเค ได้เลย ดี ดีอยู่ มา เดี๋ยวเพิ่มเฉยเลย เพิ่ม <laughs> เดี๋ยวเพิ่มเบ็ดเป็น60หน่อยนะคะทุกคน ไป ดูหน่อยสิ ดีมาก โหย กุ้ง สวยครับ ได้มาอีกเท่าไหร่ 5,300 นะทุกคน ได้มา 5,300 อุ้ย สวย ดีมากทุกคน ได้มาอีก 5,200 น้ำเต้าวันนี้ทำดีมาก อุ้ยกลมๆ แจม ได้มาอีก โอ้โห ทุกคนจุกๆอ่ะ 6,400 อ่ะ จุกไหมล่ะ จุกไม่จุกอ่ะทุกคน ทุกคนว่าไง อุ๊ย ฟรีเกมก็จะเข้าอีกเหรอแม่ เอาดีๆ วันนี้คืออิ่มหนำสำราญมากนะ อ่ะ ไม่เข้า แซดเลย อ่ะ เดี๋ยวปรับเบ็ดไปเลยค่ะ 100 มา หมุนดู อุ๊ย เอาดีๆทุกคน อ้าย หยุด อุ๊ย yes ทุกคน ฟรีเกมเบ็ด 100 มา เอาจริงละ เนี่ย ของจริงทุกคนบอกเลย สวย ดี อือหือ very good very good โอ้โอ โอ้โห ทุกคน <laughs> รอบนี้ได้มา 1,500 นะคะทุกคน โอเค โอเค ได้มาแบบน่ารักนะทุกคน เดี๋ยวลองหมุนอีกสักหน่อยสิ รู้สึกว่าข้างนอกไหลดีกว่าเลยอะ ทุกคนว่างั้นไหม ฟรีเกม ว้าย หยุด โอเค เข้าอีกรอบนึง รอบนี้แหละของจริงทุกคน หนูว่านะ รอบนี้ต้องมาแล้ว บอกเลย ต้องมาแล้ว รอบนี้ต้องมาแล้ว ดึดึงดึดึงดึดึง มา ลุ้นลุ้น โห เอาเรื่อง ทุกคนเอาเรื่อง สวยงาม โอเค ต่อ ทำดีแล้ว ทำต่อไป <laughs> ทำดีแล้ว เอาอีก เอาอีก ทำดีแล้ว ทำดีแล้ว อือหือ ขอแบบจัดหนักจัดเต็มได้ไหม ได้บอ ได้บอ
Oh no!
โอ้โอเอาอีก สวย สวยมากแม่ ได้มาอีกเท่าไหร่ 5,500 ทุกคน ได้มา 5,500 โอเค ลุ้นต่อนะคะ จังหวะนี้ ตึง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 โอ้โห โอเค รางวัลรวมได้มา 8,300 นะคะทุกคน โอ้อะวันนี้ได้มาเยอะแล้วนะทุกคน แต่เดี๋ยวขอกดข้างนอกอีกสักนิดนึงนะคะ รู้สึกข้างนอกไหลดีนะ หรือเปล่า อุ๊ย ทุกคนพูดไม่ทันขาดคำว่าไงอะ ดีปะล่ะ เฮ้ย ทุกคนวันนี้ก็น่าจะพอไปแค่นี้แล้วเนี่ย <laughs> ดอกเดียวได้มา 20,000 เลยทุกคนได้เราต้องรีบเลิกนะ ใช่ไหมอ่ะทุกคนวันนี้ก็น่าจะพอไว้แค่นี้นะคะ ได้มาเยอะแล้วเนาะไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย